สวัสดีค่ะ พบกับรายการเมนูดีต้องมีลีลากับป่านและเชฟน็อปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะปีใหม่ละ
ครับ
อยากได้อะไรที่แบบว่ามันเด็ดๆเอาไว้เฉลิมฉลองแต่ทำง่าย ไว้ทานกับครอบครัวหรือเพื่อนที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เมนูนี้ง่ายมากครับเป็นไก่ซอสเลมอนครับผม
อืม
มีปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นคำๆทานง่ายแล้วก็ทำง่ายมากครับ
อืม อ๋อ ดีค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ
ได้ครับผม ส่วนผสมของเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นไก่ทอด อีกส่วนผสมหนึ่งจะเป็นตัวซอสเลมอนครับไก่ทอดของเราก็จะมีเป็นเนื้ออกไก่นะครับ
อืม
แป้งทอดกรอบ แล้วก็ผงปรุงรส ไข่ขาวครับ ในส่วนซอสของเราก็จะมีเป็นผิวเลมอนนะครับ กระเทียม กระเทียมตัวนี้เป็นกระเทียมสับนะครับ มีน้ำตาล น้ำสะอาดเนี่ยนะครับ เติมเป็นซอสนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแป้ง แป้งของเราจะมีสองตัวก็คือจะเป็นแป้งมันกับแป้งข้าวโพดครับ น้ำเลมอนครับ ตัวนี้เราจะโรยด้วยงาคั่วตอนจบ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีผักที่เอาไว้ประดับจานครับ ก็จะมีเป็นพวกผักสลัด แล้วก็มะเขือเทศครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ จะเป็นน้ำมันพืชลีลาครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไก่ทอดกันก่อนนะครับเริ่มแรกเดี๋ยวเราหมักไก่กันก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณป่านช่วยด้วย
อา
อันนี้เราจะเป็นอกไก่ที่เราหั่นมาแล้วเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรบกวนคุณป่านใส่น้ำมันพืชนิดนึง หมักมันนิดนึงครับผม
ค่ะ เยอะไหมคะเชฟ
ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ พอละครับ
โอเค
แล้วก็ใส่ผงปรุงรสครับผม
ใส่ผงปรุงรสเยอะไหมคะ
ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ
หนึ่งช้อนชา
โอเค ได้เลย แล้วหลังจากนั้นเราก็หมักเนื้อขยำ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 ไปเนี่ยนะครับ ทางที่ดีเนี่ย เวลาเราหมักไก่เนี่ย หมักแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ ขั้นต่ำนะครับ
อืม
มันจะได้เข้าเนื้อนิดนึง
ค่ะ เชฟค่ะ แล้วใส่น้ำมันไปเพื่ออะไรคะ
เออ เนื้อไก่มันจะได้ไม่แห้งครับ
อ๋อ
ฉ่ำๆ โอเค เข้าแล้วเราก็
ก็เอานี้ไปแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ใช่ ใช่ครับ หลังจากเราพักไก่ไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทอดกันนะครับผม
ถ้าทอดไก่นี่ก็คือน้ำมันท่วมเลยใช่ไหมคะ
น้ำมันท่วมครับ
ใส่น้ำมันเลยนะคะ
ใส่น้ำมันให้ท่วมเลยครับ
โอเค
เมนูนี้แนะนำให้ทอดสองรอบนะครับ ไก่
อืม
มันจะได้กรอบ
เพิ่มความกรอบ
ก็คือครั้งแรกเราก็ทอดให้จนเหลืองก่อน แล้วเราก็เอาขึ้นมาพักไว้จนเริ่มเย็นนิดนึง แล้วเราก็เอาลงไปทอดอีกทีนึง
อันนี้ปั่นเทหมดเลยแล้วกันนะคะ
อ่ะได้ได้หนึ่งขวดเลย น้ำมันเราร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันนะครับผม
ได้ค่ะ
เราเริ่มจากการที่เราเอาไก่ที่เราหมักแล้วเนี่ยนะครับ มาชุบแป้งแห้ง
ค่ะ
แล้วก็ไปชุบไข่ขาว
ค่ะ
แล้วก็ชุบแป้งแห้ง แล้วก็ลงทอดเหมือน episode ที่แล้วที่เราเคยบอกอะครับว่าทำไมเราถึงใช้ไข่ขาว
เริ่มเลยค่ะ อือหือ
เพราะว่าเวลาเราใช้ไข่ขาวเนี่ย เวลาลงทอดมันจะไม่ดำอะครับ
อ
มันจะดำช้ากว่าเราใช้ไข่แดงด้วย
ืม
ใส่ไปในแป้งแห้งก่อนนะครับ
ชุบแป้งแห้งก่อนนะคะ
ใช่
ไก่นี่ก็คือหั่นชิ้นปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช้ให้มันพอดีคำอะครับ
อืม
เป็น party size
โอเค อา ชุบแป้ง ชุบไข่ แล้วก็กลับมาชุบแป้งอีกรอบหนึ่
ครับ
อ๋อ แล้วก็ลงได้เลย
ครับ
ว้าว
น้ำมันทอดเราใช้น้ำมันพืชลีลานะครับกรอบนาน
อา อันนี้เขา
ครับ
ผัดยอดทอดเยี่ยมอยู่แล้ว
ใช่ เมนูนี้เป็นเมนูช่วงปาร์ตี้ดีเลยเพราะมันเป็นคำๆทานง่าย
อื ม ทานง่ายเนาะ เหมาะกับช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ มีเมนูหลาย ๆ เมนูเอาไว้ทำทานในครอบครัวกับเรียกเพื่อน ๆ มาปาร์ตีก็ได้
ใช่ครับเดี๋ยวอันไหนที่มันเหลืองแล้วก็เดี๋ยวตักขึ้นมาเพราะเดี๋ยวเราต้องทอดอีกรอบหนึ่งครับอ่าอันนี้ขึ้นก่อนใช่ใช่ใช่
ตักขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้อันนี้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกำลังเหลืองนวล อ๋อ อันนี้เราก็ทอดไปเรื่อย แล้วก็ค่อย ๆ ตักขึ้นไปเรื่อย ๆ เนาะ
ใช่ในแป้งทอดกรอบของเราเนี่ยแนะนำให้ใส่ตัวแป้งมันนิดนึงนะครับมันจะได้
อืม
เวลาทอดมันจะได้ไม่ดำเร็วครับทอดรอบสองเรากรองพวกเศษแป้งที่เราทอดครั้งแรกออกก่อนไม่งั้นมันจะไปติดตัว
อือฮึ ตัวไก
ไก่ที่เราจะทอดแล้วมั่นจะไม่น่าทานครับมันจะเป็นดำๆเนี่ยครับเดี๋ยวเราใช้ไฟประมาณไฟกลางไม่ต้องแรงมากครับ
อื ม โอเคค่ะ
รอบแรกก็กรอบแล้วครับ
อืม
รอบสองต้องกรอบยิ่งกว่า
เจอรอบสองนี่ ต้องกรอบยิ่งกว่าเดิม
เมนูนี้ที่เราทอดสองรอบเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซอสส่วนน้ำซอสราดเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวข้างในเราต้องการให้ตัวไก่มันค่อนข้างกรอบ
อืม มันจะได้ไม่นิ่มเนาะ เวลามันเจอซอสเคลือบใช่ไหมคะ?
ใช่ ทอดรอบสองนี่ก็ประมาณสักห้านาทีอะครับสักพักหนึ่งไก่ทอดของเราก็เริ่มจะได้แล้วนะครับตอนนี้ขนาดยังไม่มีซอสก็หอมแล้วเนาะ
สีเหลือง ใช่ สีเหลืองสวยงามแล้วค่ะ น้ำมันพืชลีลาเนี่ยค่ะ เหมาะกับการทอดมาก
ถูกต้องครับน้ำมันดีหน่อยเวลาทอดทำขายเนี่ยครับมันก็จะคุ้มนิดนึงคือมันใช้ได้ระยะเวลาในการทำนาน
อืม ได้นานกว่า
ได้ได้หลายได้เยอะกว่า
เพราะบางน้ำมันก็ดำเร็วนะคะ
ใช่ครับ
ทอดครั้งแรกก็ไปหมดแล้ว เอาเลยไหมคะ?
ได้แล้วครับเอาขึ้นเลยมาเดี๋ยวช่วย
อา ได้แล้วเราก็
ไปเอาตะแกรงมาเออ
ตักขึ้นไปเลยให้มันสะเด็ด เนาะ โอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำซอสกันนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคหลังจากที่เราทอดไก่แล้วเดี๋ยวเรามาทำซอสกันนะครับเดี๋ยวรอกระทะร้อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวรบกวนคุณป่านใส่น้ำมัน
อือฮึ
พืชนิดนึงนะครับ
ใส่เยอะไหมคะเชฟน้ำมัน?
ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ
โอเค
โอเคพอแล้วครับหลังจากนั้นเราใส่ผิวเลมอน
อ๋อใส่ผิวเลมอนก่อนเลยอันดับแรกเอาทั้งหมดเลยไหมคะ?
ใช่มันจะได้หอมๆใช่ครับโอเคแล้วคุณป่านก็ใส่กระเทียมเข้าไปนิดนึงประมาณครึ่งช้อนชาครับ
เอากระเทียมครึ่งช้อนชา
อ่าโอเค
โอเค
หลังจากนั้นก็ใส่ตัวน้ำเลมอนนะครับเอ๊ะเดี๋ยวใส่น้ำเลมอนแล้วคุณป่านใส่ ใส่น้ำเปล่าเลยนะครับ
อืม ต่อด้วยน้ำเปล่า โอเค
แล้วเหลือน้ำเปล่าไว้ผสมกับแป้งนิดนึง เลมอนซอสของเราก็จะมีความหอมของกระเทียม
อือหือ
มีความหอมของผิวเลมอนนะครับ ที่เราใส่ผิวเลมอนเพราะว่าในผิวเลมอนมันจะมีน้ำมันครับ น้ำมันในตัวผิวเลมอนมันจะทำให้ ซอสของเราหอมยิ่งขึ้น
อืม
นะครับ ตอนที่เราทำผิวเลมอนเนี่ย เวลาเราหั่นออกมามันจะมีเหมือนตรงที่เป็นเปลือกขาวๆอะครับ
อือหือ
ติดอยู่กับตัวเปลือกที่มันเป็นสีเหลืองๆ
สีเหลือง
เราต้องเอามีด ปาดตรงสีขาวๆออกให้หมด ไม่งั้นมันจะทำให้ขมครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเริ่มใส่ผงปรุงรสนะครับ ใส่สัก
ครึ่งช้อนใช่ไหมคะ
อ่าได้ครับ โอเค แล้วก็ใส่ผงปรุงรสตัวนี้
อโรมาอีกครึ่งช้อน
ครับ น้ำตาลประมาณสัก ถ้าช้อนชาก็ประมาณสักสามช้อนชาได้ครับ มันจะหวานๆ
สามช้อนชานะคะ
ใช่
ม
ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลเราใส่น้ำผึ้งได้
อ๋อ
ใช่
อันนี้เมนูนี้ต้องออกหวานนิดนึงใช่ไหมคะ
หวาน เปรี้ยวๆหวานๆครับ
อืม
เป็นคล้ายๆซอสเปรี้ยวหวานนะครับ เดี๋ยวพอเราเดือดแล้วเราก็เอาน้ำผสมกับแป้งมันกับแป้งข้าวโพดหน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยวรบกวนคุณปานเอาน้ำมาเลยก็ได้ครับผสมผสมในถ้วยก่อนแล้วค่อยลงครับ
ค่ะ ลงไปเลยค่ะ อืม ใช้เยอะไหมคะแป้ง
แป้งอย่างละหนึ่งช้อนชาก็ได้ครับ
อย่างละหนึ่งช้อนชา ใส่ผสมน้ำลงไปเลยถูกไหมคะ
ใช่
ประมาณนี้นะคะ
ได้
อย่างละหนึ่ง
โอเค แล้วก็คนให้ละลายเลยครับ เดี๋ยวเราพอซอสเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่แป้งแล้วก็เอาไก่ที่เราทอดแล้วใส่ลงไปครับคลุก
อืม
ขออนุญาตชิมก่อนนะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลเพิ่มอีก เมนูนี้มันจะหวานๆหน่อย แล้วก็เอาอโรมาเพิ่มอีกนิดนึง
ลงมาเพิ่มอีกนิดนึง
ซอสของเราตอนนี้เดือดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ใส่แป้งเนาะ
ใส่แป้งที่ผสมไว้
อ่า เดี๋ยวรบกวนคุณป่านใส่แป้งนะครับ
เพื่อเพิ่มความเหนียวใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ต้องใส่หมดนะครับ ค่อยๆทยอยใส่
ได้ค่ะ
ดู texture มันก่อน เทไปอีกครับ เมนูนี้มันต้องหนืดหนืดนิดนึง มันจะได้เกาะที่ตัวไก่ที่เราทอดเอาไว้นะครับ
อืม ก็คือให้ลักษณะให้เหนียวประมาณนี้อืม
ให้เหนียวประมาณนี้ครับ เหนียวเหนียวหนืดหนืดประมาณนี้ครับ โอเคได้ละ เดี๋ยวเราเอาไก่ที่เราทอดแล้วใส่ลงไปนะครับ เทลงไปได้เลยครับ
ทั้งหมดใช่ไหมคะโอเค
ให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะได้คั่วครับ ขออนุญาตเขย่า
อื ม ลีลาเด็ดอีกแล้ว
แล้วเราก็เอาตัวเลมอนเราใส่เข้าไปได้เลยก็ได้ครับสองสามชิ้นก็ได้
อ่าโอเค ตัวนี้ก็คือเลมอนสไลด์
ใช่
อืม
ก็จะคลุกเคล้า
โอ
อย่างนี้
้สวยงามมา
โอเคเสร็จแล้ว
ก
เดี๋ยวเรา
โอเคค่ะ
เทลงจานนะครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
อืม น่ากินมากๆค่ะ เสียงที่ลงจานนี่ ยังรู้ถึงความกรอบของตัวไก่เลยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
มันก็จะมี texture ของตัว
จริง
เลมอน
อืม แล้วก็ยังมีตัวเลมอนที่เป็น
เลมอนสไลซ์กับเป่ลือกเลมอน
ใช สวยจริงๆค่ะ หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม อืม
เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูไก่เลมอนซอสของเรานะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูสำหรับปาร์ตี้ปีใหม่นี้นะคะสำหรับ อี พี หน้านะคะ เชฟน็อปจะมีเมนูเด็ดๆอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามรายการเมนูดีต้องมีลีลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ